สวัสดีครับ YouTube แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะ ตอนนี้ก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในช่วงกูไม่มีคลิปจะลงนะฮะกับกล้องกากๆมือถือของผมนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้นี่พูดตรงๆว่าไม่มีคลิปจะลงจริงๆนะฮะแล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มไม่รู้นะฮะไม่ไม่ไม่ได้ดูนาฬิกานาฬิกาอยู่ไกลมองไม่เห็นสายตาสั้นนะฮะตอนนี้นี่ก็มาอยู่กันในในห้องของผมนะครับที่รู้สึกว่าจะสะอาดขึ้นมากตั้งแต่ก่อนมีคอมพิวเตอร์ถึงสองเครื่องเลยนะเรียกได้ว่าสองเครื่องเล่นคนเดียวไม่ได้เล่นกับหลายคนหรอกไม่ได้มีคนอื่นมาเล่นด้วยกูนี่แหละเล่นคนเดียวถามว่าทำไมต้องมีคอมพิวเตอร์สองเครื่องก็ตอนแรกไอ้เครื่องนี้มันเกิดการ ระเบิดของจักรวาลก็คือเผลอไปเล่นเกมที่เขากำลังมาแรงนะ Cyberpunk แล้วก็รู้สึกว่าไปปรับเออเป็นทางด้านของก็เรียกว่า ultra ultra setting ปรับแบบ full power เลยแล้วก็คอมพิวเตอร์เครื่องเก่าเนี่ยเอาการ์ดจอ สามศูนย์แปดศูนย์ กลับมาใช้นะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าจะ overload แล้วก็ power supply ก็ระเบิดเลยแบบไฟลุกปะทุปุปะปุปะปุปะเลยนะฮะอย่างกับมือบาคุโกในเรื่อง Hero Academia เลยก็ก็เลยเอาเอามันไปซ่อมนะฮะพอเอามันไปซ่อมปุ๊บก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วกูประกอบคอมเครื่องใหม่แม่งเลยน่าจะได้แบบว่ามีคอมไว้สำหรับเล่นเกมแล้วก็มีคอมไว้สำหรับทำงานด้วยนะเรียกได้ว่าเครื่องนี้ทำงานเครื่องนี้ render เสร็จปุ๊บหนึ่งไปเล่นเกมเครื่องนู้นโอ้โหก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่ายอดเยี่ยมเลยนี่ครับนี่ก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ของบ่าวบูมเองโอ้เป็นยังไงนี่สวยไหมเท่มากแล้วก็มีการ์ดจอ สามศูนย์แปดศูนย์ ด้วยถามว่าคอมสเปคอะไรขี้เกียจอธิบายอ่ะเดี๋ยวแปะไว้แล้วกันเนี่ยแปะแปะไว้ตรงหน้าจอนี่แหละนะเออนั่นแหละไปไปดูกันเองแล้วกันไปศึกษากันเองคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้นี่เห็นสวยๆอย่างนี้นี่ไม่ทำงานไม่เล่นเกมมันคิดอะไรมากมายนะอย่ายุ่งเลยเข้าใจไหมอย่ายุ่งอย่าดูเลยลักหนาก็คอมพิวเตอร์อยากรู้เลยนักว่าฮะไม่ได้จะมาถ่ายคอมพิวเตอร์ซะหน่อยวันนี้ไม่ได้อยากมาถ่ายด้วยไม่มีคลิปจะลงเฉยๆก็สำหรับวันนี้จริงๆแล้วเราเราไม่ได้อยากจะมารีวิวคอมพิวเตอร์หรอกนะเพราะว่ามัน มันมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อคือคือมันแบบว่ามันมันก็เป็นคอมพิวเตอร์พื้นบ้านใช่ไหมแต่ว่าวันนี้นี่พูดตรงๆเลยนะสิ่งที่อยากจะมาให้ผู้ชมดูที่สุดก็คือเออช่วงเวลากลางคืนของบ้านบ้านหลังนี้เองนะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าสยองขวัญขนาดไหน แค่เปิดประตูก็ <laughs> น่าเดินไปก็เหมือนจะเจอผีแล้วนะดูดิเห็นไหมโอ้ดูความมืดภายในบ้านครับคุณผู้ชม นี่คือ นี่คือห้องของผมเองนะโอ้โหนี่ดูครับมีแต่แบบแสงไฟ นี่คือแบบถ้าถ้ามาอยู่จริงๆคือแม่งจะมืดมากนะมองแบบมองแม่งมองมองลายนิ้วมือตัวเองนี่ไม่เห็นเลยนะเดี๋ยวขอเปิดไฟก่อนเดี๋ยวให้ดูความสยองขวัญของบ้านหลังนี้นะวันนี้นี่จะมาให้ดูความสยองขวัญของบ้านหลังนี้ว่าตกกลางคืนแล้วมันจะเป็นยังไงนะจริงๆนี่อยากจะบอกว่าที่นี่นี่มีเรื่องเล่าสยองขวัญนะก็คือ คือสมัยก่อนอะที่ผมมาอยู่กับไอ้เจมครั้งแรกอะมาอยู่กับไอ้เจมครั้งแรกที่ที่บ้านหลังนี้แหละนะบ้านหลังนี้ไอ้เจมมันห้องมาอยู่ตรงนี้อยู่ข้างบนนี่เลยนะคือตอนนั้นนี่เป็นเป็นช่วงเวลาประมาณสักตีหนึ่งนะก็คือวันนั้นนี่เรา ผมเนี่ยมาเที่ยวงาน ที จี เอส เออ ที จี เอส ยุคแรกๆเลยนะช่วงแรกๆที่ผมมากรุงเทพเลยมากรุงเทพแบบครั้งแรกมานอนบ้านหลังเนี่ย นะแล้วก็แบบว่าก็แบบว่าไปเราเราก็นอนห้องไอ้เจมใช่ไหมเออเราก็นอนกันสองคนนะแล้วก็แบบอยู่ๆประมาณช่วงตีหนึ่งอ่ะ เออช่วงประมาณสักช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่แหละเหมือนว่าเรากำลังนอนๆกันอยู่แล้วแบบว่าได้ยินเสียงข้างบนเว้ยได้ยินเสียงข้างบนดาดฟ้าเนี่ย นะเป็นเป็นเสียงแบบเหมือนเสียงคนเดินนะเดินลากเหี้ยอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลากอะไรก็เลยบอกไอ้เจมมึงได้ยินเสียงป่ะไอ้เหี้ยเหมือนมีคนเหมือนมีคนอยู่ข้างบนเลยเว้ย นะซึ่งข้างบนเนี่ยถ้าถ้าถ้าเกิดว่าขึ้นไปเนี่ยนะมันมันมันจะมีแบบเนี่ยเป็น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 เหล่าบรรดาพระเนี่ยเป็นเป็นเครื่องเป็นเครื่องพระอะไรเนี่ยพระเครื่องเนี่ยวางอยู่ข้างบนเต็มเลยนะแล้วก็มีแบบว่าพวกขี้นงขี้หนูขี้นกเนี่ยเต็มไปหมดเลยเรียกได้ว่าบรรยากาศข้างบนนี่สยองขวัญเหมือนกันนะก็ก็ถามไอ้เจม เจมเสียงอะไรมึงได้ยินไหมไอ้เจมก็บอกว่าได้ยินแต่แต่ก็ตอนนั้นนี่ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเสียงอะไรแล้วก็เราเราก็แบบว่าทำเป็นไม่สนใจนะอาจอาจจะเป็นแบบว่า เออเสียงคนในบ้านก็ได้แบบขึ้นไปตากผ้าตอนกลางคืนนะขึ้นไปตากผ้าสักประมาณสักเที่ยงคืนเลยประมาณนี้นะเออเพราะตอนนั้นอยู่ที่บ้านเรานี่ก็มีคนอยู่กันหลายคนแต่ก็พอลองมานึกๆดูอีกทีนึงแล้วใครมันจะ ไปตากผ้าตอนเที่ยงคืนวะถูกไหมก็ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่น่าสงสัยเหมือนกันว่ามันคือเสียงอะไรมันคือเสียงมันคนเดินลากอะไรไปมาแล้วก็เนี่ยดูโอ้โหตอนนี้นี่มืดมากเลยเดี๋ยวขอเปิดไฟแป๊บนึง แม่งเปิดไม่ได้ สักครู่นะ อือ ป๊อกอืมเปิดไว้แค่นี้พอเปิดไว้แค่นี้พอเพื่อความสยองขวัญ เออจนจนกระทั่งตอนนี้นี่ก็ก็ยังเดาไม่ออกนะว่ามันคืออะไรกันแน่นะใช่ไหมแบ็คฮะแบ็คเคยเจอผีไหมบ้านนี้เคยเจอผีไหมลูกหืม ถ้าตัวดำอย่างนี้ผีคงมองไม่เห็นนะนะนี่คือนี่คือสภาพแถวบ้านตอนกลางคืนนะ เออ นี่คือสภาพแถวบ้านตอนกลางคืนคือเรียกได้ว่ามัน มันออกแนวมันออกแนวสยองขวัญหน่อยๆนะเดี๋ยวกลับไปเปิดไฟก่อนดีกว่านะ แบบนี้มันมืดเกินไปจริงๆนี่ผีนี่ไม่ไม่ไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่าแถวนี้มันมีงูผมเคยเจองูเห่าด้วยจริงๆนะ ผมเคยเจองูเห่าด้วย แบบเรียกเรียกได้ว่ามันมันตัวใหญ่มากเลยมันมันอยู่มันอยู่หลังบ้านเนี่ยผมพาไปดูไม่ไม่รู้ผมเคยเล่าหรือยังแต่ว่าผมเคยเห็นด้วยแบบตัวใหญ่มากอะตัวแบบเนี่ยเท่าแขนอะตัวเท่าแขนเลยนะเลยผ่านไปนะผมกลัวตัวนั้นกัดมากกว่าผมว่าเจอผีผมไม่น่าตายหรอกแต่ถ้าผมเจองูเห่ากัดผมตายโอ้โหนี่ฮะ นี่นี่คือ นี่คือสภาพข้างบ้าน ข้างบ้านของเรา โอ้โหนี่มีไฟเปิดอัตโนมัติด้วยเห็นไหมแบบอีรัชชัยมาเสะเข้าไปเลยค่ะหมู่บ้านสยองขวัญอะไรประมาณนี้เลย โอ้มีหมาเห่าด้วยเห็นไหม โอ้แค่คิดก็สยองแล้วโอ้นี่มีไฟเปิดเองด้วยโอ้เรียกได้ว่าบรรยากาศนี่ บรรยากาศที่สุดยอดไปเลย โอ้โหดูบรรยากาศ คือถ้ามันมีตัวอะไรโผล่มาตอนนี้นะนี่ฮะ นี่คือบรรยากาศหลังบ้านตอนกลางคืนนะเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศหลังบ้านตอนกลางคืน จะดูเหี้ยอะไรแล้วมันมองไม่เห็นเดี๋ยวขอปรับไปเป็นแฟลชแป๊บนึงนะโอ้อย่างนี้นี่ อย่างนี้นี่ค่อยดูสยองขวัญเลย นะค่อยดูสยองขวัญเลย ใครที่แบบว่าเห็นตัวอะไรในคลิปเนี่ยก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ นี่นี่กูไม่ได้สร้างสถานการณ์นะกูเป็นคนกูเป็นคนที่แบบเกลียดรายการ ผีสร้างสถานการณ์มากเลย แต่เมื่อกี้มันเสียงอะไรในห้อง ชู เสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงอะไรอะเมื่อกี้ มีเสียงมาก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแต่ตอนเนี้ย กูว่าหนูชัวร์ จริง ใช่ไหมหนูชัวร์ หน้าใสซาแบบตกใจ horror ตรงนี้จริงวะ จริงๆนะเออหันมาแล้วเจอผีอ่ะ กูใส่ดีกว่าบ้างจะได้แบบจะแบบดูดีเหมือนมีผีในบ้านประมาณนั้นอ่ะ <laughs> มันจะมีไปได้ยังไงแล้วผู้ชมใช่ไหมปิดประตูก่อน จริงๆไอ้จริงๆไอ้ตรงนี้เนี่ย ไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่ที่นอนแบ็คนะ แต่มันเป็นแบบว่ามันมันเป็นที่สำหรับเช็ดเท้าแต่มันก็แบบจะถือวิสาสะจริงๆไอ้ประตูประตูห่านเนี่ยมันกันไอ้แบ็คไม่ได้หรอกครับมันเปิดเข้ามาเองได้เนี่ยมันเอาจมูกดุนตรงเนี้ยเปิดชึบแล้วก็เข้ามานอนตรงนี้เวลาผมออกมาจากห้องใช่ไหมเดินออกมาจากห้องปุ๊บแล้วมันก็จะหันมามองหน้าสวัสดีครับพี่ผมขอนอนหน่อยครับ คือเมื่อกี้เพิ่งพูดไม่ทันขาดคำเพิ่งพูดไปแป๊บๆเนี่ย ดูผู้ชม <laughs> มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องหันหน้าหนีกูเลยแบ็คมึงหันหน้ามานี่มึงมานี่แบ็คมานี่แบ็คมานี่เลยแบ็คมานี่มา แบ็คเข้ามาทำไม แบ็คอยากนอนนะลูกดูทำหน้าดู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  ดูทำหน้าสำนึกผิดแล้วปิดประตูเรียบร้อยด้วยนะ ฮะมึงจะฉลาดไปไหนวะแบ็ค แบ็คมานี่มาแบ็คมาแบ็คอะ เอานิ้วไหม อย่าหันมากัดกูนะเว้ยอยากออกอะลูกอยากออกอะอ่ะออก อ่าออกไป ไปเร็วออกไปเร็ว เออเออว่านอนสอนง่ายเออเดี๋ยวมึงก็เข้ามาอีกอะมาทำเป็นแบบทำหน้าตาน่าสงสารหน้ากล้องนั่นนั่นนั่นเห็นไหม มาอีกแล้วแล้วก็มายืนมองอย่างนี้อีกแล้วนะเดี๋ยวสักพักก็เปิดประตูเข้ามาเองอ่ะเข้ามา อ่ะเข้ามา อ่ะถ้าเป็นออกไปหืกวนตีนเขาเรียกกวนตีนหมาแค่กวนตีนโอเคครับผู้ชมเป็นไงกันบ้างฮะสำหรับวันนี้ก็เรียกได้ว่าไม่มีอะไรหรอกนะจริงๆก็มาแบบว่ามาถ่ายเพราะไม่มีอะไรจะลงจริงๆนะจริงๆนี่เป็นเพราะแบบว่าผมเนี่ยขี้เกียจ cast เกมด้วยนะไม่รู้จะ cast เกมอะไรดี Minecraft ก็เบื่อแล้ว GTA ก็เบื่อเกมอื่นก็เบื่อก็เลยแบบมาถ่ายงี้ลงหน่อยเผื่อว่าแบบว่าพอลงไปกำลังตัดคลิปไปอะไรประมาณนี้เผื่อจะได้มีแบบมีไฟในการแบบโอ้ในที่สุดฉันรู้แล้วแหละว่าฉันจะ cast เกมอะไรต่อไปดีประมาณนั้นนะคิดคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอหันหน้ากลับไปเป็นหน้าผมดีกว่านะจะจะได้เหมือนกับผมพูดกับคุณผู้ชมด้วยคือหลายคนเนี่ย หลายคนเนี่ยคิดว่า บ่าวบูมเนี่ยเวลา cast เกมเนี่ยต้อง cast แบบสนุกทุกเกมแต่จริงๆพูดตรงๆนะที่เรา cast กันอะแล้วมันออกมาฮาเพราะว่าพวกผมเลยจะเลือกเกมที่แบบว่ามัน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 ใช่สำหรับสำหรับกูอะเข้าใจไหมเออคือคือคือแบบว่าอยู่ๆจะให้ไปเล่นแบบเกมตามกระแสมันมันไม่มันไม่ได้อะนี่นี่คือมันเป็นจุดสำคัญเลยของของตัวเองที่แบบว่าผมอยากจะทำ channel ที่แบบว่าผมอยากจะ cast เกมอะไรก็ได้ที่ผมรู้สึกว่าผมสนุกอะเข้าใจไหมผมเห็นนะแบบว่าเล่นแบบเป็นเกมแบบว่าพวกเกมมือถือพวกเกม Free พวกเกม pubg Mobile พวกเกม อาร์ โอ วี พวกเนี้ยคือมันเป็นเกมที่แบบเป็นกระแสนิยมก็จริงอะแต่ว่าแบบว่าถ้าให้กูมา cast อะให้กูมาทำอะกูทำไม่ได้คือผมต้องขอโทษน้องๆทุกคนด้วยนะที่แบบว่า อยากจะให้ผมเนี่ย cast พวกเกมเหล่านั้นเนี่ยนะพี่ผมอยากดู อาร์ โอ วี ช่องพี่บ้างพี่ไม่เคยทำ Free Fire ลงเลยอะไรประมาณเนี้ยจริงๆต้องขอโทษด้วยคือถ้าเป็นเกมไหนที่ผมผมคิดว่าผมเล่นแล้วแม่งไม่สนุกอะคนดูแม่งก็ไม่สนุกหรอกพอคนดูไม่สนุกปุ๊บแล้วผมจะทำไปทำไมอะสิ่งที่ผมทำก็คือผมอยากเล่นไปแล้วผมสนุกผมฮากากตรงนั้นเนี่ยคือสิ่งที่กูฮาพวกมึงต้องฮาตามกูเลยประมาณนั้นนะเออผมผมถึงจะลงนะเพราะฉะนั้นต้องขอโทษน้องๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยว่าไม่เห็นผมเล่นพวกเกมตามกระแสนะ ก็ ก็ไม่มีแล้วแล้วนะวันนี้ก็ใครที่มาดูก็ขอบคุณมากนะเดี๋ยวก็จะตั้งชื่อคลิปแบบ clickbait ซะหน่อยนะแบบให้คนเข้ามาดูกันเยอะแบบว่าล่าท้าผีบ้าน OPZ TV แล้วก็วงเล็บต้องมีผีจริงๆเออ คนน่าจะดูกันเยอะเว้ยน่าจะดูกันเยอะมากเลยก็ไม่มีแล้วละสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า